คลิปที่โจโล mass mass อะค่ะ
อ๋อคลิปที่เจอเราคลิปที่ได้ไลค์เยอะที่สุดอะค่ะ
เฮ้ยตอนนี้เท่าไหร่แล้วอะตอนนี้เท่าไหร่แล้วอะ
อุ้ยได้ไลค์ทุกคนค่ะหนูขอร้องทุกคนค่ะใครก็ได้นะคะ
อยากแสนค่ะ
ทุกคนค่ะหนูอยากได้ไลค์ถึงแสนในคลิปที่จะโลถ่ายด้วยกันนะคะ
ขอพูดหน่อยขอพูดหน่อย
พูดเลยพูดเลยพูดเลยมาพูดพูดเดี๋ยวฉันเบาเพลงให้เลยมา
ทุกคนนี่คือหน้ามาที่ดี อันนี้คือหน้ามาที่ดี อ๋อ คลิป TikTok พวกเรา mass มากทุกคนใครยังไม่กดไปกด
ไม่บอก ให้ไปช่วยแชร์เยอะๆจะได้แบบ
อ๋อ
แสนหนึ่งแสน
พอ
อ๋อทุกคน
หนึ่ง
ขอแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนไลค์
ช่วยไปดูกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ใครยังไม่กดไลค์อย่าลืมไปกดไลค์ด้วยนะ พวกเรากำลังจะ mass
เท่าไหร่แล้ว
90,000 กับ 500
90,000
Molly rocks in my green tea.
心は進化するよもっともっと。
เอ้ยบอกพันบอกกัน 90,500นะ
พันคลิป TikTok เรา 90,500 แล้วนะ
จะบอกว่าตั้งแต่เราลงคลิปโจโลคลิปนี้ mass อะแบบว่า ยอดคนติดตามใน TikTok Official ของ
เพิ่มขึ้นทุกคน
เพิ่มขึ้นแบบเป็นพันเลยอะ
เราขอมโนว่าเป็นเพราะว่าคลิปเรา
ใช่เราขอมาหนูว่าเป็นคนคลิปเรา
ใครขัดไม่ได้นะเรามโนไปแล้ว ทุกคนคะช่วยไปเม้นชื่อหนูกันหน่อยนะคะคนดูไม่ค่อยรู้จักหนูกันเลย
ชาวบ้าน
ต่อไปนะคะทุกคนเราจะมาเปิดคลิปเรากัน ปั่นวิวอุ้ยแกวิวตั้ง 380,000 เลย
เหยียบไป
心は進化するよもっともっと。
เธอ 90,000 อ่ะใครทำได้อีกอ่ะ